ล้ตัวมากๆคุณผู้ชมครับโดยเฉพาะบ้านไหนมีคุณพ่อคุณแม่ที่สูงอายุแล้ว
อืม ค่ะ
โรคเกี่ยวกับต้อเนี่ยมันมานะมาโดยที่ไม่รู้มาก่อนด้วยบางคนไปตรวจบอกเป็นต้อเนื้อต้อกระจก
ค่ะ ใช่ ไม่สังเกต ต้องอาจจะถึงขั้นต้องผ่าแล้วลอกต้ออะไรแบบเนี้ย
ใช่ต้องไปลอกต้อต้องไปผ่าตัดเช่นเดียวกับครอบครัวนี้ครับพาคุณแม่ไปผ่าตัดต้อกระจกตั้งแต่เดือน5ครับพฤษภาคมปรากฏติดเชื้อ
ค่ะ
คุณแม่เนี่ยถูกคุณหมอควักลูกตาออกมานะครับ
อ้อ
มันติดเชื้อหนักมากเลยคุณผู้ชมครับวันนี้มาร้องกับทางสายไหมต้องรอดลูกสาวเนี่ยเป็นพยาบาลด้วยคุณลุงทิพย์นะครับนั่งอยู่ข้างๆกับคุณแม่บอกว่าพาคุณแม่ ไปผ่าตัดดวงตาหรือว่าต้อกระจกเนี่ยคุณผู้ชมครับที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่งที่จังหวัดราชบุรีแต่ว่ามีการรักษาผิดพลาดครับทำให้ติดเชื้ออย่างหนักต้องควักลูกตาทิ้งก่อนหน้านี้คุณแม่เนี่ยมีอาการมองไม่เห็นพาไปตรวจตาที่คลินิกแห่งหนึ่งที่ราชบุรีของคุณหมอชื่อดังหมอก็วินิจฉัยบอกว่าตาข้างซ้ายมันเป็นต้อกระจกเสนอแพ็กเกจเลยผ่าตัด 25,000 ให้ไปผ่าตัดที่โรงพยาบาลเอกชนแห่งหนึ่งในจังหวัดราชบุรีพอผ่าตัดเสร็จคุณแม่มีอาการตาแดงคุณหมอบอกว่าปกตินะมันเป็นการรักษาที่มันไม่สมบูรณ์แต่ผ่านไป7วันครับหมอบอกติดเชื้อต้องส่งตัวต่อไปที่โรงพยาบาลอีกแห่งหนึ่งและมีการนัดรับยาฆ่าเชื้อที่โรงพยาบาลที่
ค่ะ อืม ค่ะ
พยาบาลก็คือลูกสาวเนี่ยทำงานอยู่
อืม
23 พฤษภาคมมีการนัดหมายกันเอาไว้เพราะว่าหมอคนนี้ก็ทำงานอยู่ที่โรงพยาบาลเดียวกันแต่สุดท้ายก็ไม่ได้ยานะครับส่งตัวไปผ่าตัดอีกโรงพยาบาลหนึ่ง
ค่ะ
ในวันนั้นเลยหลังการผ่าตัดตาทั้งสองข้างเนี่ยแทบจะไม่สามารถมองเห็นได้เพราะว่าอักเสบบวมหมออีกโรงพยาบาลบอกอาจจะต้องควักลูกตาออกเพราะว่ารักษาอย่างสุดความสามารถแล้วแต่สุดท้ายก็ต้องควักลูกตาออกเมื่อวันที่ 21 มิถุนายนนะครับ ตอนนี้ตาข้างซ้ายเนี่ย ไม่มีแล้วลูกตา ต้องใส่ลูกตาปลอม
อืม ค่ะ
ไปร้องกับทางศูนย์ดำรงธรรมส่งเรื่องไปยังสาธารณสุขของจังหวัดพบข้อพิรุธและบกพร่องหลายอย่างแต่สรุปออกมาว่าห้องผ่าตัดได้มาตรฐานแต่หมอคนนี้ก็ไม่เคยโทรศัพท์มาสอบถามอาการของคนไข้ อ้างบอกว่า ไม่มีเบอร์ติดต่อ
อ้าว
แต่ลูกสาวบอกเดี๋ยวคุณหมอหนูก็เป็นพยาบาลโรงพยาบาลเดียวกับคุณหมอ
หรือในแฟ้มประวัติคนไข้ก็ต้องมีเบอร์ติดต่อทั้งคนไข้และญาติ
ใช่ถ้าอยากติดต่อจริงๆไม่น่าจะยากนะครับ
อืม ค่ะ
เราก็คิดว่าเราเลือกอย่างดีที่สุดแล้วอะ แต่ว่าแม่ต้องมาสูญเสีย ดวงตาไปแบบนี้เราก็รู้สึกผิดแล้วก็รู้สึกไม่ดีมากๆในส่วนของแพทย์เนี่ยค่ะคือตั้งแต่ที่เขียนใบส่งตัวให้เราไปรักษาต่อ ไม่เคยโทรศัพท์มาสอบถามอาการคนไข้เลยไม่เคยแสดงความรับผิดชอบใดๆเขาตอบสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดว่าไม่สามารถหาเบอร์โทรศัพท์ของลูกสาวได้แม้จะใช้ความพยายามมากเพียงใดซึ่งจะบอกว่าทั้งเราทั้งแพทย์ทำงานอยู่โรงพยาบาลเหมือนกันค่ะ
อืม
เราสามารถเดินมาหากันก็ได้จริงไหมคะ
ลูกสาวบอกถ้ามีเจตนาอยากจะมาพูดคุยสอบถาม
อืม ค่ะ
เดินมาหาก็ได้อยู่โรงพยาบาลเดียว่กันนะครับและบอกด้วยว่าจนถึงตอนนี้คุณหมอยังไม่มีการแสดงรับผิดชอบนะครับแล้วก็ตอนนี้เนี่ยยังไม่ได้แจ้งความดำเนินคดีอะไรทั้งนั้นแต่ว่าทำเรื่องไปยังแพทยสภาถามถึงมาตรฐานการรักษาและคุณธรรมจริยธรรมของคุณหมอคนนี้ขอให้ตัดสินและชี้ขาดตามกระบวนการยุติธรรมให้มีความเป็นธรรมกับครอบครัวของเธอด้วย
ใช
เห็นบอกเดี๋ยวจะประสานไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อให้ความเป็นธรรมนะครับทางสายไหมต้องรอดก็จะเป็นตัวกลาง
อืม
ส่วนที่สาธารณสุขจังหวัดราชบุรีถ้าจะชี้แจงเราก็ยินดีที่จะนำเสนอข่าวให้เพราะตอนนี้ยังสงสัยอยู่เหมือนกันว่า
ค่ะ
ทำไมมันถึงขั้นต้องควักลูกตาทิ้งเลย
ใช่แล้วมันผิดพลาดตรงไหนนะคะจะอย่างน้อยเนี่ยก็ทำให้คนไข้ได้คลายสงสัย
ครับ
รวมไปถึงที่สำคัญแหละเชื่อว่าในจังหวัดเนี่ยอาจจะรู้ก็ได้หมอคนไหนโรงพยาบาลไหนได้กลับมาสร้างความเชื่อมั่นกันใหม่ได้นะคะ
ครับ